โอเคครับวันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆคนดูที่น่ารัก ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็ อ่าเอา ไอ ดี rank Grand ห้าดาวนะมาแบก rank Grand นะเออ เอา ไอ ดี rank Grand ห้าดาวแล้วมาแบก rank Grand เลยอะไรวะ ก็มาดูนะครับคลิปนี้เราจะได้แชมป์หรือเปล่านะครับ
พี่พี่ พี่นำโดด
อย่าลืมนะครับก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
ตึงไง
หาย
ไม่มีคนแน่นอน
น้องปสอง
โอ้โหอะไรวะวงไอ้ไม่ใช่ดิ
อยู่อยู่
หอนาฬิกาไม่มีตัวเลยอะไรวะ
เป็นไรไม่รู้มันชอบปิดไมค์
คือผมดูจาก step rank Grand เขาเล่นนะผมว่า
เปิดไมค์ไว้ดิเปิดทิ้งไป
เขามักจะเริ่มอ่าเดินเดินขอบวงอ่ะเออเดินเดินเดินขอบ map อ่ะไม่ชอบลงตรงกลางหรอก
เออก็เปิดไงเปิดไมค์บ้า
เพราะว่าเก็บแต้มไหมครับแต่ผมลงกลาง กลางเมืองเลยกลางกลาง map เลยอ่ะ
เปิดได้
ดีนะกันไม่กันหนูว่าเครียดมาแล้ว
ใช่ไหมวะ วงพระไอหอนาฬิกามันกลาง map ไหมวะ
เมื่อวานใครสั่งไปถอนงานพี่วะ
กูจะบ้า พากูดันแล้วตั้งแต่เที่ยง
เฮ้ย
ตีห้าแม่งยังไม่ตื่นสักที
เมื่อคืนดันแรงยันตีสองอ่ะบ้านพี่อ่ะไม่รู้ประเทศไทยตีเท่าไหร่
หกโมงพอดีเป๊ะหกโมงเช้าเลย
โอ้โหมันจะขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
แม่งเครียด
ดันแรงจุดเช้าอ่ะเออ จุดสว่างอ่ะ
เปลี่ยนตาม แล้วแต่มันเพิ่มมาอีก
แต่ซุ่มแต่แต่ทุ่มสองทุ่มอ่ะ
เอ้ย แต้ม
จุดสว่างเลยเหรอเพื่อนจะหกโมงเลยเหรอ เอาดี
กูดันจนท้อมาว่ะ
ท้องกับใคร
ท้อท้อ ท้องแม่มึงยังล่ะ
ดันจนท้อง
ผมว่าไปกับเพื่อนดีกว่าวะผมว่าน่าจะได้คิวนะไปกับเพื่อนนะเพราะว่า
ไข่ท้อง
มันไม่เจอคนนะครับกลาง map นะ
ไม่มีตัว
ไม่ชอบลงกลางเมืองกันใน rank Grand เนี่ยเขาชอบลงแบบ
ยิงมาเลย
กับขอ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 บวงแล้วต้องไปหาล่ากับเพื่อนนะนั่นไงโดดแล้วเพื่อนผม
ตัวเดียว อ๋อมันอยู่หน้าตู้
อยู่ได้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นละ กูบอกสีช้าเลย
เกี่ยวจะงัดหัว
มันมีตี้นึงเลยนะมันไม่ใช่ตัวเดียว
ไหนเพื่อนมันอยู่ไหนเพื่อนหมดยังเนี่ย
ตาย
เฮ้ยนั่นไง
ตัวชุบเหรอ
ข้างหน้าผม
นั่นนั่นอยู่นั่นไปนู่นแล้วมามาแล้วมา
ตัวชุบอยู่ไหน
ไม่โดนหัวเลย
เห็นหน้า เห็นหน้าเลยนะ จริงเลย
Capturo el punto de resurrección.
เหรอตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ชมพู่ตีปืนเอเคหน่อย
ไอ้เหี้ยวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห แครอทอีกแล้ว เอาดิเพื่อนเพื่อนเอาดิ
มาคุยกับพี่เหรอ
เอาไอวอลไม่มีไอโอ้โหอะไรวะไอวอลไม่มี
เราเรียนไม่ได้
ยิงไม่โดนอีก
แป๊บ
ฮะ
มีตะขบ
ฮะเดี๋ยวเพื่อนผม
เพื่อนดาว
เออเล็ดเล็ดเล็ดเพื่อนเล็ดเล็ด
เพื่อน
ไงบ้าง
อะไรวะ
ปีใหม่มาใช่ปะ
พวกเองเจอพี่นะน้อง
เนี่ยเปิดมา
อย่างนี้มึงกล่อยเก่งจังนะ
ไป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 
เพื่อนมาช่วยหน่อยดิเพื่อนโอ้โหสามสี่ตัวเลยเนี่ย อ่าเรียกเพื่อนมาด้วยได้เดี๋ยวเก็บให้หมดเลย
จะตายแล้วใครจะถาม
อุ้ย ข้างหน้า
เกียสี่หนึ่ง
เจ็บเจ็บเจ็บข้างหน้าเจ็บจัดเลยพี่
แต่คือเป็นยาก่อนจะตาย
Asesinato doble.
เจ็บมากเลยสอง
ไหนตัวผู้หญิงตัวนั้นน่ะไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะ
Asesinato triple.
เล่นอยู่ออน
เฮ้ยหนีเร็วจังอะ ไม่เห็นเลยเนี่ยโอ้โห หนียังเร็วเลยว่ะ เมื่อกี้นี้ผมไม่มีไอ้วอลเฉยๆ
มีใครกันอ่ะยังไม่เห็นสักตัวเลย
ตัวผู้หญิงมันหนีไปอ่ะ
ปล่อยมันปล่อยมัน
เอ็ดโดปล่อยมาพอเป็นผู้หญิง
<laughs> ไม่ ผู้ชายก็ปล่อยไม่อยากตามเดี๋ยวตาย
ผมไม่ปล่อยนะเพื่อนผมจะกัดเลยผมจะกัด ผมจะกัดตอดให้หมดตี้เลย มีหรือเปล่าตรงเนี้ย อ๋ออะไรเนี่ย จะกดขึ้นแอร์บอร์ดแม่ง กดนอนเฉย มีหรือเปล่าแถวเนี้ย โอ้โหหนีโคตรเร็วอ่ะยอมรับเลยแบบเนี้ย
ไม่มี อีกไปทำไม
กูกินข้าว กินข้าวกินข้าว
กินข้าวก็ไม่ต้องพูดใครก็ได้สู
เกมนี้คนลดเร็วแปลกๆว่ะ
ยอนมึงแม่งเว้าเขมรใส่กู
มีโปรปะเนี่ย
เอ็งเล่ปอต้องเก๋าภาษาต่างก็เก๋า
มึงเป็นอะไรกับเขมรวะตอนมึง เขมรเป็นญาติมึงเหรอ แล้วกูล่วง คนไปไหนหมดวะ
มาเลย
ตัดมาพีคนะครับตอนนี้เราก็ยังไม่ได้คิวเลย <coughs> หาโคตรยากอะเล่นพีคก็มีหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ผมเดินแยกว่าสองสามเมืองแล้วคนเดียวผมไม่เห็นคนเลย
โอ้เบอร์สามสามคิว damage สามร้อยแปด
เพื่อนร้องนั่นน่ะ <laughs> ผมได้สามคิวแล้วมีสามร้อย
ระเบิด ระเบิดระเบิด
ก็ใช่ไม่ใช่เหรอ
พี่เล่นไปเอาฮิวมาจากอยากได้บ้างแต่
คิวละร้อย damage อะ
เหลือเท่าไหร่
เกิดก่อนได้ปูดมากเลย
เฮ้ย เอาดีไม่เห็นตัวเลยเนี่ย หายไปไหนหมดวะ หรือว่าเกมนี้เจอบอทเจอบอทสเต็ปตึงวะ หรือเจอโปรเนี่ย
เขาไม่ดันสี่สี่กันบ้าง
ดันเราอยู่พี่แต่มันลบไปหนึ่งดาวไม่รู้เลย เจอตึงอ่ะเจอตัววิน
เฮ้ยนั่นไงข้างหน้าผม เฮ้ย เฮ้ย
เบอร์สามยิงคู่
เฮ้ย มันรู้ มันรู้ว่าผมอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ
คนนั้นก็หล่อ
โปปะเนี่ย
เออพี่เปิดไปออกหมดเลย ค่ะ
เอ้ยข้างหน้ามา
กำลังไป
ได้ได้ตรงไหนตรงไหน
นี่คุ้นๆว่ะ
ไอ้
เล่นแบบนี้คุ้นๆไว้ เอ๊ะ อ๋อ อ๋อ อะไรเนี่ย เออ
จะดาวจะดาวแล้วพี่อย่าเอา
เออ
ร้อยเก้า
บอทครับทุกคน
มี
บอทที่ปาไอบอลอะ บอทที่ทุกคนเจอมันยิงแรงอะ เนี่ย ใช่ด้วย
Imparable.
ต่อยดับหรอเพื่อนไปซัดน่ะ แน่อยากยิงหัวผมอีก อยากยิงหัวใครอยากยิงหัวใคร อืม
Revolución.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย ใจเย็นพ่อหนุ่ม เฮ้ย ไอวอลแตกเร็วจังวะ ไอวอลไม่แข็งเลยวะเอามันเพื่อน เพื่อนผมโดนกลางอากาศ อุ้ยอย่างเยอะ ลืมเลย ข้างหน้า เดี๋ยวผมขอดูดของก่อนปืน
มันอยู่หอนาฬิกา
เอฟดีมันแรงไอ้มันมันกากจังวะ เอา เอ ซี ดีกว่า
พี่มันอยู่ ไอ้ที่ปืนยูซีอะ
เออ ดีดีดีข้างหลังนี่ก็ชอบหล่อยจังเลยเนาะ อะไรวะ เพื่อนจุ๊บได้ไหมโอ้ยสวยเพื่อน
โอ้โห ข้างบนก็
มันเป็นอะไรอ่ะ เวลาผมยิงตัวข้างหน้าหลังชอบเข้า มันเป็นอะไรวะ อ่า ไอตัวนี้แหละลอยผมอ่ะ
หอเขากราบกาก
เจอผมแน่ เอาอะไรเนี่ย กดไอ้บอร์ดดิเฮ้ย เออ โอ้โหเพื่อนเริ่มเลยเพื่อนสามตัวเลยไหวไหมน่ะ
มีแต่คนแบกกัน ตีเราอะ
เดี๋ยวผมลอยหลังให้ ผมลอยคืนแล้วกัน ไอตัวนี้โดนผมนะไอตัวเนี้ย
ไอ้พี่
อ้าว ได้แชมป์เลย แถม <laughs> โอเคครับสำหรับใครที่ดูจนจบคลิปก็ฝาก กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็ได้แค่แปดอิลิม เออ วิ่งหาแทบตาย